นี่ เป็นเบียร์เด็กนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเบียร์เด็กนี่
ไหนไหนเอามาส่องกล้องดู
ให้อ่าส่องกล้อง
นี่ครับ
ดีๆสิ
นิ่งๆอืม
นี่ครับส่วนข้างหลังก็จะเป็นนี่ครับแบบ
อืมเบียร์ของใครเนี่ย
นี่ เบียร์เด็ก
เด็กคนนี้ใครนะเด็กคนนั้นนะ
เบียร์ชินจัง
เฮ้ยชินจังกินเบียร์ได้เหรอ
ใช่เรามาแกะกันเลย
อ่ะลองแกะดูสิโอ
ลอง้แกะดูซิว่าจะแกะไหวหรือเปล่า
เออแกะไหวเปล่าลองดูสิอ่ะแกะเลย
แกะไม่ออก
เป็นเด็กเป็นเล็กจะกิน
กระชากเลย
แกะ
เบียร์ซะแล้ว
เอออยากกินเบียร์บ้างเบียร์เด็กรอมานานละเออ
เดี๋ยววันไหนป้าไปกินเบียร์กับเพื่อนเถอะแก้วเอาไปเลยนะ
อืมเฮ้ยลองซิอ่ะ
โอ้แกะไม่ค่อยออก
อ่ะไหนไหนไหนมาคุณพ่อช่วยหน่อยนะจ๊ะแบ่งอย่างนี้เลยก็ได้ นี่
เบียร์เออ
นี่ดูสิข้างในเป็นยังไงโอ้ข้างในมีอะไรบ้างลองดู
โอ้โห งั้นวีบาลีกาลีกาลี
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอ่ะส่องให้ดูอ่ะโอ้นี่เขาให้แก้วมาด้วยนี่
ไม่ให้ป้าถือ
ไหนแก้วได้ไงมา
อ๋อเห็นรู้แล้ว
โอ้แก้วก็เป็นกลิ่นอะไร
ไหน ไหนส่องให้ให้เพื่อนๆดูหน่อย
เฮ้ยแก้วกลิ่นอะไรเนี่ยอ่ะส่องให้เพื่อนๆดูหน่อยอ่ะถือแก้วให้ดู
นี่ แก้วส่วน
มาที่กล้อง
เออ
นี้ก็คือ
หน่อยเพื่อนๆไม่เห็น่
นี
อ๋อข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เหรอครับ
โอ้ย แสดงว่ามันเป็นผงเหรอ
ใช่มันคือเบกกิ้งโซดาหรือเปล่า
ใช่แล้วอ่ะ อ่ะดูเออดูซิดูซิว่าเขาบอกว่าอะไรนะ
อย่างแรก ให้เทน้ำโอเค
อ่าเทน้ำเทน้ำใส่แก้วประมาณ ประมาณเอ่อประมาณครึ่งแก้วมาหน่อยครึ่งแก้วละลูกนี่ไงเขามีขีดบอกนี่ไง
ป้าเอามาสักขวดใหญ่เลยนะ
เขามีขีดบอกเนี่ยเขาบอกให้ถึงขีดที่สาม
เออนะ
อ่า อ่าอ่าค่อยๆอ่ะเดี๋ยวดูดึงดึงขีดยังขีดนี้
หรือยัง
ใช่ไหมขีดนี้ไหมแม่อ่ะลองดูซิ
เดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อน
ใช่ไหม อ่าถึงขีดยัง
ทีทีที่หนึ่งทีที่สองทีที่สาม
อืมอ่าเทอีก
ทีเทอีก
อืม ค่อยๆอ่ะเทมาเดี๋ยวเดี๋ยวป้าบอกพอก็พออ่ะอีกอีกอีกอย่างเงี้ย
ต่อไปขั้นตอนที่สองขอดู
หันหน้าแก้วมาสิ
อ่าหันหน้าแก้วมาอ่าต่อไปขั้นตอนที่สองเรา
ใส่ผงสีเหลืองๆนี่ไง
เอออ่าใส่ผง
ไปเทผงสีเหลืองๆนี่
เทผงสีเหลืองนี่ครับอ่าไหนแกะได้ไหมลูก
แกะ อ้าวนี่
อันนี้เป็นอะไร
นี่ เป็นเป็นผงผงสีเหลืองๆอ่ะ
เอาไหนดูที่
โอ
อ๋อ
ว่ามันสี
เคแกะ
อ่ะดูที่ผงเบียร์หรือเปล่านะ
อะไรแกะมาดูสิ
แกะเลย
จะหกไหม
แม่ป้าแม่ก็ลุ้นอยู่อ่ะ
เดี๋ยวกันนะ
ให้ลูกกินเบียร์
แกะได้ไหมนะโอ้
แกะ แกะเก็บได้
เด็กชายจะกินเบียร์ไหนไหนลองกันไกลดิ
จะกินเบียร์เป็นหนุ่มแล้วยากเย็นเหลือเกิน
อ่ะลองกันไกลสิ
นี่นี่ไงนี่ไงตรงตรงนี้เขามีไอ้
อ๋อตรงนั้นเขามีรอยฉีกอ่ะค่อยๆนะเอออยู่ไม่ดีไม่หก
นี่ไง โอ้เดี๋ยวมันเป็นสีสีนี้
อ่าเทเลย
มันเหมือนเบกกิ้งโซดา
เออมันไม่ใช่เบกกิ้งโซดาหรอกมั้งคุณพ่อว่าเอาเทลงไปเลยเทไปเลยดิเทหมดเลยเขาบอกให้เทหมดเลยหมดยัง
เทหมดเลยไหม โอเค หมดแล้ว
แล้วยังไงต่อ
อืมลองดูสิ
อุ้ยเริ่มเป็นสีเหมือนเบียร์แล้วอ่ะ
ต้องให้คนป่ะเนี่ย
อืมเขาบอกทิ้งไว้เดี๋ยวก่อนเขาเขาเทฟองแล้วเฮ้ยเทนี้ใส่แล้วทำอะไรอีกรอมันฟู่
ต้องรอให้มันฟู
รอกี่นาที
หุ้ยกลิ่นหอม
อื
ปลาลอง
ม
กำลังจะฟูแล้วกำลังจะฟูแล้ว
ดมสิ กลิ่นหอมลองดมสิกลิ่นหอม
อืม เฮ้ย
อืมไหนดูดิ
กลิ่นหอม
ไหนหันชินจังออกเลยดิจะได้จะได้ดู
อ๋อ
ว่าฟูยังไง อ่า
อ๋อดูด้านนี้นะเออ
ชอบกินมันไหนกลิ่นมันเหมือนเป๊ปซี่อ่ะ
มันดูสิ เฮ้ยโอ้โห
กลิ่นมันเหมือนเป๊ปซี่อ่ะ
หรือว่าเราเทน้ำเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
มันมันฟูได้หรือยัง
อ๋อมันฟูขึ้นมาเหมือนเบียร์แล้วครับ
โอเค
เฮ้ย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  เบียร์เด็กจริงด้วยครับ
เสร็จแล้ว
ยังยังมันต้องฟองฟูอย่างนี้เลย
เลยเปล่าเนี่ย
หนูต้องพูดเต็มขวดเลยเหรอเต็มแก้วเลยเหรอ
เออเดี๋ยวมันฟองมันจะฟูดูสิในในรูปนะฟองมันจะฟูเป็นอย่างนี้เลยนี่
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
มันเหมือนเป๊ปซี่กับโคเอ้ยมันเหมือน
อุ้ยฟองเริ่มเยอะแล้วว่ะ
อืม
มันมันเหมือนกลิ่นมันเหมือนแบบแบบเออไอ
ป้าไม่มีป้า
ไอลูกอมรสโค้กอะเหมือนเป๊ปซี่อะ
ป้าไม่ม
ลองีคน
ของป้ามาชนแก้วกับลูกบ้างเลยนะ
เออไม่มี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าหนูเคยชนกับเพื่อนไปแล้วนะที่โรงเรียนอะ
โอ้โห
โอ้โหเคยชนกับเพื่อนละอืม
ชนกันสี่คน
โอ้โห
ชนกันสี่คนเลยกินอะไรกัน
ใช่ กินนมชมพูโอ้โหชนกันสี่คน อุ้
อ่ะไม่ให้ stop ก่อนละเอาไปเพราะว่ามันมันไอ้นี่
ย อุ้ยเบียร์โอ้เบียร์กินเบียร์หรือก็เอ๊ะก็ไม่รู้ค่ะว่ากี่นาทีผมก็เลยต้องเดาเอาเอาน่าจะเป็น one minute one minute ก็คือหนึ่งนาที
ไม่มีตัวเลข
อืม
น่าจะเหลืออีก
เลยนี่ไงเป็นหนึ่งถึงสองหรือเปล่า
อะไรหนึ่งถึงสองก้อนใส่น้ำแข็งหนึ่งถึงสองก้อนอันนั้นน่ะ
อ๋อเราก็ต้องรอ
อืมอืมเพิ่งลอง
เราอ่านไม่ออกนะเราก็ต้อง
อืม
กินมันเหมือน
เดาเอา
อืม
แบบโคล่ากินเหมือนโคล่า
นี่ไงเขาเขามี
จะฟูเต็มแก้วอย่างนั้นเลยเหรอจริงเหรอ
วิธี ให้ความหวานแทนน้ำตาล
จะฟูเต็มแก้วขนาดนั้นจริงเหรอ
อ๋อ ก็เนี่ยได้แค่นี้แหละมันฟูหมดแล้วดูสิแต่ก็คล้ายๆเบียร์อยู่นะโอ้คล้ายๆเบียร์แบบเบียร์ของพวกไอ้นั่นน่ะ
อาใส่
มันก็
ฮอลแลนด์
น้ำแข็ง
หวานอยู่นะ
เออโรงเบียร์
ชิมได้ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยววินเทจเอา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 อันนี้ว่าไปจิ้มลงผงไงก็หวานเนี่ย
ฮอลแลนด์อ่ะ อ่ะลองลองใส่นะ อ่ะลองใส่น้ำแข็งเองตักน้ำแข็งก้อนเล็กมาใส่
อุ้ยแค่นี้มันก็เย็นแล้วนี่ดี
อืมตักน้ำแข็งก้อนเล็กเออนั่นแหละเอาตักมาใส่เลย
สักสามก้อนกันแล้ว
ก้อนใหญ่ก้อนเดียวไปเลย
อ่า
กัน
อ่าเอาเอาสักหนึ่งก้อนโอ้ยเดี๋ยวมันฟูอีกอุ้ยนี่เหมือนเลยอ่ะเอาอีกก้อนหนึ่ง
<laughs> ชิมแล้วเป็นยังไง
เมื่อกี้ชิมด้วย
เอาอีกก้อนหนึ่งเอาก้อนเล็กก็พอมั้ง
มันมันมีแต่ก้อนใหญ่แล้วอะ
อืมอืมอืมอันนี้ก้อนเล็กเลย
ก้อนใหญ่ไปเลยก้อนหนึ่งให้ป้า
โอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันพุ่งเลย
เออพุ่งเหรอ
เอาก้อนเล็กก็พอเออเดี๋ยวมันล้นแก้วไง
เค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 เอาก้อนเล็กก้อนเล็ก
อ่าเด็ดเด็ดวางใส่เอง อืมเบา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 ๆโอ
เคแป๊บ้นึงนะเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา อือหือ
อือหือเป็นไง
อย่างกับโคล่า
อ่าอ่าค่อยๆถือเอาค่อยๆถือให้หันหากล้องเอามือนี้ถือ
โอ้โหอ้าวเชียร์
นี่ครับ
เอามือนี้ถือ เอาลองดื่มเลยสิเหมือนเบียร์ไหม
แล้วบอกรีวิวที่รสชาติเป็นยังไง
เอ้ยโอ้ยมีฟองเบียร์ติดปากด้วยเนี่ยครับ
รสชาติเหมือนโคล่า
เอา
จะว่าไปกินก็เหมือนโคล่า
อืม โอ้ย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  โอ้โห
อืมใครกินเบียร์อร่อยไหม
เออดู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 ปากเหมือนเบียร์เลย
อร่อยไหมอร่อยไหม
ซ่า
เออซ่าด้วยเหรอ
เหมือนโคล่า
มันต้องมี เราต้องมีถ้าปิ้งย่างหมูกระทะนะ
อืม
ป๊าป๊าป๊าลอง
ปลาแก้วลูก
อืม
กินดูไหมลอง
แก้วนะ
อืม
กินดูไหม
เอาป้าลองกินดูไหมป้าลองชิม
อ่ะป้าลองป้าลองกินนี่รสชาติเป็นยังไง
ลองสิมันรสชาติเหมือนโคล่าจริง
อืมป้าเนี่ย เป็นไง เป็นยังไง
รสชาติเหมือนโคลาเปรี้ยวๆอ่ะอร่อยนะ
ใช่อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อยจริงเออ
ใช่หนูชอบอ่ะ
ป้าติดใจเอาอย่างนี้ป้าเลิกกินเบียร์เบียร์แต่ตลาดได้ไหมล่ะมากินเบียร์นี้แทน
เออ ใช่เลิกกินเบียร์ผู้ใหญ่แล้วกินเบียร์เด็กดีกว่าเออแอลกอฮอล์ก็ไม่มีไม่ต้องเมาด้วยโอ้โหแต่มีฟองเหมือนกัน
ดีไหม
โอ้โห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 ชอบตรงมีฟองติดปากนี่แหละเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลียอย่าเพิ่งเลียให้เราเลย
ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยใครสนับสนุนสปอนเซอร์ของวินเทจอะ <laughs>
<laughs> ฟองติดปากเหมือนเบียร์จริง
เดี๋ยวป๊าป๊าติดตรงนี้นิดนึงดิเป็นเส้นยาวเลย
เออเหรอ ใครป๊าป๊านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาของที่เดี๋ยววันหลังหลังถ้ามีของที่ ที่อยากรีวิวอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้นะแล้วก็ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวินยูช่อง vinvinko ด้วยนะบ๊ายบาย เดี๋ยวไปเมากันเดี๋ยวขอกินเบียร์ก่อนนะครับ อือหือ
ซ่าเลยดิซ่าไหม
ใช่ ใช่
มีรสเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวๆหวานๆนะ
ใช่เหมือนโคลาเปรี้ยวๆ
อือหือเมาแล้วเมาแล้วป้าเมาแล้ว
เอา
หน้าแดงแล้ว
อืม
บอกอีออนไงนะนะ บอกอีออนบอกอีออนอันนี้คลิปบอกอีออน
พี่ออน วิไหนกินซะเมาเลยอ่ะเมื่อกี้โดนเซเลย
<laughs>
เดี๋ยวขอยินดีก็
โอ้โหเมาแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย ส
<laughs> เดี๋ยวไว้
ี
<laughs> เซไหมเซไหม โอ้เซแล้ว
สี่
โอ้